ความเดิมตอนที่แล้ว
สนใจเพื่อนกันเราไหมครับ โอเค มีขึ้นข้อความ ตั้งอะตั้งชื่อเพื่อนได้อ่าอ่าตั้งไอโตะเนี่ยจะอ่า จับมือไอโตะไปพูดนะดึงมันดันเราไปด้วยกันโอเค
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
โอเค อาจจะเข้าสู่ player online ของจริงเลยปะ รู้สึกอ่าใครบางคนกำลังเรียกจากแสงข้างบนนั้นนะผม Light Beyond เห็นแล้วครับ อืม กดที่ตัวเองเพื่อที่จะเรียกพลังภายในแสงเหรอ อ๋อนี่ผม เปลี่ยนทรงผมได้ใช่ไหมเนี่ย หรือหรือว่าต้องอ๋อต้องไปตรงนี้เคนต้องไปข้างล่างนะผม อ่าโหลดไงวะ เดี๋ยวนะมีผมเห็นคนเยอะเลยแต่ผมโอเคติด <laughs> เห็นคนอื่นไม่รู้ใครวะเนี่ย นี่มันผมกำลังงงว่าเป็นคนจริงๆหรือเปล่าวะ <laughs> หลอน นี่ไงเปลี่ยนทรงผมได้ไหมนี่ไงผมใหม่ผมน่ารักโอเค เอ่อเอาว่าเราได้ผมใหม่สวยกว่าเดิมแน่นอนเป็นโลลิน้อยๆแน่นอนที่ถือเทียน <laughs> น่ารักว่ะ โอเค อันนี้เป็นน่าจะเป็นไอเนี่ยเอาฟิชชาที่ว่าน้องคือศาลเจ้าแห่งเก็บแสงจากเทียนก็คือน่าจุดเทียนนะเดี๋ยวนะเนี่ยจุดเทียน ให้คนอื่นนะอะไรอย่างนี้เรียกเทียนเทียนแดงเหรอนะ แล้วก็สร้างมิตรภาพโอเค จุดไฟโอเคจุดไฟจุดไฟโอเคนี่อ๋อมันจุดอยู่โอเคนะผม นกก็บินไป จุดได้ยังไงมัน <laughs> มันต้องจอดหรือไงอ๋อเราเราต้องกดให้โดนตำแหน่งโอเคได้แล้วก็ นั่งโอเคข้างๆได้อ๋อคุณแชทกับผู้เล่นคนอื่นได้ขณะที่นั่งจนกระทั่งเทียนดับได้เหรอ แชทได้เหรออ๋อ <laughs> น่ารัก เขาจะตอบไหมไอ้ตัวตัวจริงตัวปลอมตัวบอทตัวอะไรเนี่ย อืม เขาพิมพ์จุดจุดจุดตอนนี้อยู่นะผม เขาพิมพ์นานมากเขาพิมพ์ อ่าเราพิมพ์อยู่คนเดียวได้ไหม <laughs> เขาไม่คุยเลยเลยเราเรียกร้องรอให้เทียนดับไหมเนี่ยแล้วเราก็นั่งดูเทียนกันไปด้วยกันนะผม <laughs> ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้เขาเฮ้ด้วยว่ะ อ่าโอเค ฮัลโหลเฮ้จุดเทียนฮัลโหลด้วยมีฮัลโหลกลับมาด้วยเริ่มงงแล้วว่ามันจริงไม่จริงวะเนี่ย ไอ้โลกความจริงโลกความไม่จริง มันคนไหนที่เป็นเพื่อนเราจะจะขึ้นอย่างเงี้ยขึ้นขึ้นเป็นคนๆไปคนไหนไม่ไม่เป็นเพื่อนก็จะขึ้นเป็นไอ้จุดๆๆไปนี้อ๋อแล้วตั้งชื่อเพื่อนเราเองได้แต่น่าจะเป็นคนจริงที่เป็นคนอื่นอะไรอย่างงี้เนาะ แปลกดีนะโอเคจุดเทียน <laughs> ทำท่าต่อๆกันโอเคอุ้ยอะไรอ่ะอู้โอเคเหมือนกับรับส่งกันจะมีมิตรภาพขึ้นมาได้แต่แต่ว่ารู้สึกว่าผมจะไม่มีเนี่ยไม่มีไอตัวหัวใจก็เลยให้แลกเปลี่ยนกันไม่ได้นะตอนนี้นะผมฮึมมันต้องเก็บแสงนะเขาบอกเก็บเก็บแสงแต่ผมไม่เข้าใจว่าเก็บแสงไงนะเองงั้นเราต้องลองไปหาแสงเพิ่มนะเองมามาบินไปต่อนะครับผมสู่ดินแดนกว้างขวางไปสู่โลกข้างหน้าที่สดใสบินไปพร้อมกับทรงผมอันใหม่ของเรานั่นเองนะผมมันดูภาพอากาศไม่ดีเท่าไหร่เลยวะมันดูแปลกๆดูน่ากลัวน่ากลัวมันแข็งได้เลยนะชนไม่ได้โอ้โหอุโมงค์แล้วแน่เลยนะเราอยู่ในอุโมงค์เมฆโอ้โหอลังเหลือเกินเหมือนในฝันเลยนะผมตอนนี้เหมือนบินในความฝันความฝันที่ช่างแบบว่าโอ้โหแปลกซะนี่กระไรเจอจ้าจอนี่แบบสว่างจ้ามากโอเคข้างบนเหมือนจะเห็นแสงเออเดี๋ยวมันเหมือนจะร่วงเหมือนร่วงมันมันร่วงร่วงไปแปลกๆผมจะขึ้นโอเคมันไหลไหลตกแน่นอนวันนี้พลังบินไม่พอสู่ดินแดนแห่งใหม่โอเคเป็นคล้ายๆโอ้ไม่ข้างหน้าเหมือนพื้นมันไหลได้ด้วยอ่ะแปลกๆว่ะนะผมมาที่ใหม่นะครับผมที่ที่แปลกกว่าเดิมแล้วก็ประหลาดประหลาดมากๆนี้ดูอลังการดีนะโอเคก็เดี๋ยวค่อยๆไปเรื่อยๆก่อนแล้วโอเคมันจะเห็นทางซ้ายมีอะไรไหมเดี๋ยวนะเห็นบางอย่างข้างบนนะเมื่อกี้แสงบางอย่างเห็นโดนโดดไปโดดมาแล้วก็เนี่ยมีแสงบางอย่างโอเคเนี่ยเก็บได้ปะนี่มันจะมีออร่าขึ้นมานะโอเคออร่าไฟแต่เหมือนจุดไฟหมดแล้วแล้วก็เนี่ยออร่าไฟมารวมที่เราอันนี้เก็บโอเคนี่เก็บได้ใช่ไหมเออนี่ได้แล้วได้แล้วอันนี้นะผม This Elder Stellar Lost its Light อ๋อเดี๋ยวนะเหมือนข้างบนจะเห็นเมื่อกี้นี่ไงอ๋อกลุ่มดาวต้องเก็บให้ครบตรงนี้ถึงจะเปิดทางตรงนี้ได้อ๋ออะไรอย่างงี้มันจะมีทางไหนทางเนาะโอเคลองไปไหนเนี่ยเดี๋ยวนะลองไปทางข้างบนนะโอเคเราเชื่อตามจุดที่เรากดแล้วกันนะตอนนี้ค่อนข้างงงเลยนะแล้วก็สับสนนิดนึงตัวเกมมันก็สวยแหละนะผมแต่ว่าวิธีเล่นก็คือเหมือนกับต้องเรียนรู้กันต่อไปเรื่อยๆนะผมผมเก็บแสงถูกไหมเนี่ยผมไม่เข้าใจ <laughs> คือเดินไปแล้วให้แสงมันเข้าตัวก็คือเก็บแล้วปะใช่ปะไม่อยู่เหมือนกันอะนะครับผมเอาว่าลองก่อนแล้วเดี๋ยวลงคลิปค่อยว่าทีนึงแล้วกันนะผมต้องการคนสอนเล่นเกมนี้แปลกๆโอเคอันนี้เลยวิญญาณเด็กนะผมแสงไม่ปีกใหม่เหรอออร่ามันทีสีน้ำเงินส้มไม่เหมือนเดิมนะโอเคโอเคสามเน็กเลเวลต้องห้าโอเคเก็บให้ครบได้แต้มห้าอันได้ไหมอีกสองอันจะได้ปีกอัปเกรดนะอุ้ยนั่นเองนะครับผม ตื่นเต้นกับเกมนี้ดีมันแบบว่าจู่ก็แปลกๆนู่นอุ้ยอะไรนี่อะไรนั่นโอเค Daylight พราอีลี่นะโอเค ต้องไปเหมือนเดิม Ring Bell Tower โอเคเปิดเส้นทางต่อแล้วก็สั่นระฆังกระดิ่งก็ว่าไปนี่เองนะผม อารมณ์เหมือนอยู่ในประเทศไหนประเทศหนึ่งอะอินโดนีเซียเนี่ย วิหารหรือว่านี่ก็ ไทยฝั่งเหนือเนี่ย <laughs> มีกลุ่มเมฆหมอกมีคนอื่นด้วยซึ่งจุดเทียนเล่นไหมจุดเทียนขอเทียนในแกแอดทุกคนที่มีนะผมไม่รู้คนจริงไม่จริงรับแอดเพื่อนแกอะไรเงี้ย โอเค ได้ปะแต่เราไม่มีอ๋อมันไม่มีพลังก็เลยไม่ได้ ขอโทษทีเราไม่มีเทียนพอ เออต้องไปหาไฟเพิ่มไฟผมไม่ได้ไฟเอ้ยล่วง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 เดี๋ยวคอยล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 อย โอเคโอเคโอเคลอยเดี๋ยวลอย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 มันล่วงรัวๆเลยเนี่ย ทางไปไกลต้องมีให้ผมได้บินก่อนบ้าง โอเคโอเคได้ได้ได้โอเคโอเคมีแสงเด็กใหม่แล้วนะผม ปีกเพิ่มปีกเพิ่มนี่ไงพลังบินจะได้เพิ่มนะผมในเร็วนี้ สี่ทับห้านะผมตอนนี้ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกขั้นเดียวก็จะได้ครบ นั่นเองนะผมหายปีกนึงก็จะอัพเวลนะผม ที่ผมว่าเกมนี้เล่นยากนะถ้าเกิดเล่นในมือถือ <laughs> ไม่ง่ายนะเนี่ยแอดปวดคอกับมุมมองนี้ออกมาเล่นน่าจะเพราะอัดแหละว่าถ้าเล่นเฉยๆน่าจะสบายๆอยู่ตอนนี้เล่นอัดเล่นไปมันเลยว่าต้องตำแหน่งต้องเป๊ะวางจอพอดีอะไรเงี้ยนะครับผมลำบากอยู่ เมื่อหลงทางรู้เลยครับผม <laughs> คิดว่าเราหลงไงโอเค อันนี้เรามาทางนี้เพราะว่าเราเจอ อ่า plant message อันนี้เขียนข้อความให้อ่านได้โอเคจะมีรูป เป็นตัวไอ้ของข้อความนะผม plant message ได้โอเคน่าจะเขียนไม่ได้นะปะเนี่ยเขียนได้โอเค และคูณ อ่า เฮียเฮียนี่นี่หมายถึงว่าอยู่ที่นี่นะผมและคุณอยู่ที่แล้วอยู่อาเฮียอะไรเงี้ย <laughs> โอเค นี่อะไร cutscene เหรอเฮ้ย cutscene เฉย อะไรวะเนี่ย ปลาพยูน what the fuck แล้วนี่ดวงตานี่คืออะไรผมผมกำลังพิมพ์ข้อความ I am here อยู่ <laughs> you are here และคุณ are here นี่มันก็มี cutscene ขึ้นมาเฉยก็เอาไปกาวไปแปลกๆไป นกบินเหรอเนี่ยว้าวนกหรือพยูน <laughs> ไม่แน่ใจ อีกอย่างก็เนี่ย อะไรอ่ะไม่เข้าใจเกมเลย <laughs> เล่นแบบเออเกมนี้สวยแต่ไม่เข้าใจอะไรเลยนะผม อันนี้มันโอ้ยอะไร มีรูปปูรูปหัวใจ อ๋อคนอื่นพิมพ์ข้อความในป้ามันจะขึ้นให้เราอ่านก็กดไลค์ได้เนี่ยมีขึ้นข้อความคนอื่นเขียนมาเพิ่มเติมเยอะๆนั่นเองนะผมเรามาอ่านได้วัดดวงใครได้เจอข้อความผมและคุณอาเฮียก็มากดไลค์กันได้นะผม โอเคนี่ไงผมเขาก็ใจตีความความหมายว่าแต่ประเด็นคือผมมา add friend ไอตัวเมื่อกี้นี่คือ กาวมากเลยเนี่ย <laughs> ตัวปลอมมาชัดเลยโอเค บินเนี่ยมันมีน้องบินน่ะน้องน้องตัวอะไรกันแน่น้องล่วงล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 ง อลังเหลือเกินอันนี้แหละโอเคแสงใหม่ที่เราตามไปเคารพบูชาคนแก่นะผม วิญญาณเก่าแก่แต่วิญญาณแกไป ตามวิญญาณเพื่อคืนชีพโอเคความจำที่หายไปเหมือนเดิมนะผม วิญญาณเจ เจที่ หันมองข้างหน้าโอเคเจเนี่ยมันจะมีอ๋อเปอร์เซ็นต์ทางซ้ายใช่ไหม โอเคผมเห็นแล้วว่ากี่หลอดก็ต้องเก็บสี่ครั้งเลยนะใช่ผมว่านะผม อ่ะเจข้างบนนี้เจเนี่ยเต็มเต็มหลอดแล้วโอเคอ๋อแค่สองอันเหรอ ไม่นับอันแรกนะโอเคอะไรเป็นบางอย่างข้างบนนะหมุนไปหมุนมาได้อ๋อนี่เราไม่ใช่ว่า cutscene เห็นมุมกล้องนี่ว่า cutscene โอเคสุกมือ ได้แล้วโอเคข้างบนมีเนี่ย อ่ะคืนแสงให้กับวิญญาณเก่าแก่แน่นอนหมู่ดาวเก่าแก่กลับมาฟื้นฟูกลับมาเหมือนเดิมคำตอบทั้งหมดก็คือ เจ๊กำลังปีนเสาที่หมุนอยู่ <laughs> ปีนอย่างนิ่งมากกำลังทอดเสาอะไรเงี้ยยอดเสาเจดีย์ก็ว่าไปนะผม แล้วมันก็มันคงตอนนี้คงไม่หมุนนะอันนี้หมุนหมุนแปลกๆนะมันหมุนทำไมกันแน่ มีพยูนโอ้โหเรือบินนะผมแล่นผ่านไปตกใจร่วงลงมาปะทักทายด้วยอะไรวะเนี่ย มันคืออะไรวะเนี่ยงงก้นงง เออทักทายบายบายเพื่อนที่ไปสู่สวรรค์อะไรนี่มา อ๋อถ้าทักทายใหม่โอเคถ้าโบกมือได้ถ้าโบกมือ และรู้ท่าใหม่จากการหมุนตรงนี้เนี่ยนะอย่างวะเนี่ย บายบายแก อ๋อแล้วมันมีก้อนคล้ายๆเออ บางอย่างที่วางขานะผมเป็นโลโก้แบบแปลกๆผมรู้สึกแปลกแปลกๆมากๆเกมนี้ เจอจ้านะครับผม โอเค ไอคอนทางซ้ายนี้เพื่อที่จะ ไลท์ทีบิวนี่คืออะไรฮะกด เฮ้ยอะไร เป็นรูปใหม่เว้ย อ่าได้หัวใจได้หนึ่งหลักๆคือซื้อไปใช้ได้ถ้าเกิดว่าเรารีบต้องการตังค์อะนะผม โอเคข้อมูลเนี่ยประเภทของไอคอนพวกนี้จะมีอ่าเทียนทั่วไปหัวใจจะแบบว่าทางซ้ายนะผมอันจะมีหัวใจจะเป็นแบบว่า ค่าเงิน ค่าเงินสกายนะผม อ่าฮะ ที่ได้จากเพื่อนโอเคหัวใจเป็นได้จากเพื่อนแค่กดไลค์แหละนะผม candle คือเป็นค่าเอาไว้แลกของต่างๆถ้าเป็นรูปคล้ายๆดวงดาวไอ้ตรงกลางที่เป็นแดงๆอันนี้ก็คือเป็นตัว ค่าเงินดีสุดที่มีอ๋อค่าเงินราคาแพงนะผมที่หายากๆอืออ๋อได้ปีกบางอย่างจากในพายุก็ว่าไปนะผมมีฤดูตัวฤดูกาลอ่ะไม่ทัน อีเวนต์มันติดต่อแล้วไม่ทันได้อ่านเลยอ่ะรีบเหลือเกินเนี่ย หมุนแหละแถบวางขา <laughs> อยู่วางขากำลังหมุนนะผม เอ่อโอเค แล้วก็เหมือนไม่เหมือนนกมันเป็นทางต่อทางให้เราเหยียบไปเนี่ย ผมว่ามันบินเหมือนกับเป็นทางให้เรานะผม มันคือเจดีเลยเนี่ย <laughs> เจดีจริงๆด้วย ข้างบนก็สูงไปเรื่อยๆมีนกแปลกๆบินไปเรื่อยๆอ่าอลังครับอลัง ดูเพ้อฝันมากเลยเกมเนี่ย โอเคแล้วในใน cutscene กับหมูก็มีตัวคนอื่นอ๋อไม่ใช่ cutscene ว่าแล้วว่าแปลกๆมันหมุนเร็วจังวะมันหมุนแปลกๆเนี่ยพี่วางขามันหมุนแบบหมุนแรงๆมันจะใกล้พังหัวนะผมว่ามีท่าใหม่เยอะเลยเหรอนี่ไงโบกมือท่าใหม่ แล้วก็เรียก come on girl come on boy อะไรอย่างงี้ advance นะผมโอเค อืมหมุนหมุนแรงจริงๆนะเนี่ยหมุนหมุนแรงมากหมุนแรงเกินไป มันจะว่าถ้าโดนมันชนมันจะเป็นอะไรวะไม่ไม่ไม่ชนไม่ได้นะโอเคอ่ะที่หมายต้องไป ที่หมายข้างล่างอ่ะนะผมกดแล้วไม่เห็นโอเคทางไหนวะเดี๋ยวนะข้างออกข้างบนนี้โอเคแล้วจะไปไงมันมีเส้นเส้นสายสายคนบินไปนะ <laughs> แล้วเราจะบินไปถึงเหรอเนี่ยข้างล่างนี้มีอะไรปะเนี่ยโอเคมีเทียนข้างล่างนี่นะตัวไอ้ต่อลายของพยูนเหมือนกันนะผมแต่ก็เหมือนจะไม่ได้แสงบ้าอะไรทั้งสิ้นนะครับผมได้แค่มาหัวใจเดียวให้เราไปใช้แอดเฟนคนเดียวเนี่ยก็หมดหมดไปเลยไม่ก็เราไปบินน่าจะบินอ๋อบินได้เลยปะไม่รู้นะตอนเนี้ยเอาว่าเราเงยหน้าดูจากสภาพแล้วเหมือนจะบินแล้วลงไปเรื่อยๆในกองแสงเอ่อผมว่าผมบินไม่ได้ได้ดูแล้วนะผม <laughs> มันจะจมเอาหัวลงอ่ะนะมันน่าจะไม่ work นะโอเคเดี๋ยวนะผมมันเห็นแสงหลายอันเหมือนกันนะเดี๋ยวนะอ๋อตรงไหนที่เป็นแสงกลมๆนี้คือมีตัววิญญาณเพิ่มโอเคเราเก็บพวกนี้กันนะกันนะผมว่าโอเคโอเคโอเคอ่ะลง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 ดีๆลงดีๆลงดีๆอย่าลงข้างล่างเจนล่อนดีๆล่อนดีๆแกลูกโอเค <laughs> มันคุมยากเนี่ยมันไม่ง่ายเลยเกมเนี้ยโอเคอ่ะวิญญาณใหม่อันนี้ปีกเนี่ยครบห้าแล้วป่ะโอเคอาจจะอัปเกรดได้ถึงสูงเนี่ยอ่าต่อ Wi-Fi แล้วก็เพิ่ม level up ปีกเพิ่มเติมนะครับผมแล้วแล้วก็ได้ปีกใหม่อัปเกรดกว่าเดิมสามขีดนะ Wi-Fi สามช่องแน่นอนตรงนี้ <laughs> โอเคเนี่ยผมบินไปแป๊บเดียวมันก็เหมือนจะหมดหลอดแล้วเนี่ยโอเคเหมือนชนนกโอเคเนี่ยชนนกก็มันลอยได้เหรอมันเหมือนเป็นตัวให้ช่วยเราบินได้หรือเปล่าไม่แน่ใจเนี่ยมันชนชนเราแล้วก็อ่าเหยียบได้ปะเหยียบหน่อยนกเหยียบหน่อยบินตามเนี่ยโอเคอะฮะเดี๋ยวนะเฮ้ยหูหูผมเหยียบอ๋อแค่แค่ตามขี่นกตัวหนึ่งไปมันจะนำพาอู้มั่วเนี่ยมั่วโคตรมั่วว้านกบินเป็นกระจุกเลยทีเดียวมั่วมากอ่ะโอ้นี่เขาส่งโอ้โอเคโอเคเราตามวงวงไปแหละหลักๆคือเห็นวงไหนไปตรงนั้นนะผมแล้วจะมีของดีๆอะไรนี้อ่าโอเคตรงนี้มีวงนี้นี่ไงมีแสงโอเควงจะมีพวกแสงหรือพวกเอ่อคำใบ้ทันที่เราไปต่อในนะผมน้องปีกเพิ่มนะโอเคหลักพวกแสงนี้เป็นแสงง่ายๆอันเดียวพออัปเกรดแถบปีกในหนมในวิหารมืดนี้เราควรอ่ะนะผมว่าเราควรกดจุดไฟไว้ก่อนได้ไหมอ๋อนี่ไงไฟหัวใจเรามีนะแกให้เห็นทางโอ้ยมืด <laughs> แล้วก็มืดอยู่ดีว่ะอะไรมาอุตส่าห์จุดเปิดทางอุ้ยอะไรอ่ะ เหมือนจุจานเลยจุจาน มันมีขวดบางอย่าง แล้วก็มีเทียนโอเคจุดเทียนได้นะผม บูชา ไปขั้นสองเนี่ยผมราดสองทับสามเมื่อกี้เราได้หนึ่งทับสามของที่นี่นี่ปะหรือคนละที่วะ <laughs> ทำหน้าคนไม่รู้บ้าอะไรเลยนะผม โอเค แสงมันคืออะไรเนี่ยมันก็ได้มาในตัวแต่ก็ไม่เห็นจะได้ แต้มอะไรเลยอะงงงงมาก แสงมันหลอกเราอะให้เราดีใจเล่นอะโอเค อ่ะนั่งก็ได้มาโอ้ข้างหลังมีเขียวๆบางอย่างนะผม โอเคนั่นเป็นประวัติของตัวนี้ปะตัวใหม่ปะเนี่ย นี่คืออะไรเนี่ย อะไรวะนะดูไม่ออกครับผม อ้อคนที่ถือมันก็คือคือขวดแล้วก็ตื่นขึ้นมา อรุณเบิกฟ้านกกาเบอร์บินหันกลับมาเป็นปีศาจชั่วร้าย พี่ใหญ่โอเคพี่ อ่าพ่อโอลิตัวใหญ่นะผม เทียนเหล่านี้นั้นโอบไฟได้โอเคน่าโชว์ท่าไฟใหม่นะผม โชว์เวทมนต์ใหม่ของของแต่ละคนของ ไอ elder แต่ละ elder ในหนองว่าน่าใช่ เก็บไฟมา เอามาไว้ในอุ้งมือเสร็จแล้วมายากลปั๊บแทนแทนผมมาเป็นนกแล้วอะไรเงี้ย บิดมาเป็นอะไรเนี่ย ผีเสื้อนกจริงด้วยว่ะผีเสื้อแก ว้าวสวยจะสวย โอเคผีเสื้อโบยบิน <laughs> ใส่ไปในไหไหมล่ะน้ำผึ้งอ่ะหรือไม่ก็ลอกเข้าไปนี้กักไว้ในนี้เป็นตัวนำแสงนี่ปะ แต่โผล่ตรงกลางไอ้นั่นปะลูกเพชร เอาไม่แค่นี้เหรอ บุกความจำของของพวกพวกนี้เหรอเนี่ย เชื่อ มันเจอจ้ายิ่งนักและแสงก็ไปสู่สวรรค์นะผม เหมือนว่าเห็นความจำพวกนี้แล้วก็รู้สึกว่าผ่อนคลายเลยเปล่าวะฮะเนี่ย หมู่ดาวหมู่ดาวหมู่ดาว เนี่ยได้ อ๋อได้แล้วที่ใหม่ได้เราได้ที่ตรงนี้เป็นแค่อันแรกของอันนี้แล้วไอ้ที่เก่าก็ได้แค่หนึ่งกับสามเนี่ยนะแล้วเราไปกลับผมไม่รู้วิธีกลับไปที่เก่าในประเด็นอ่ะโบกมือใหม่โอเคถ้าโบกมือมาแล้วนะผม ประเด็นคือถ้าพวกนี้ก็ต้องมันอัพใหม่ดีมันก็ต้องเสียเสียค่าพวกนี้ไป อ่ะมันก็ได้ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเก็บได้ทีละกี่อันวะ ได้ก็ได้น้อยอ่ะเอาไปเลยแก ให้ให้เยอะๆอย่าลืมตอบแทนกลับมาด้วยของดีๆนะแก โอเค เหมือนผีเสื้อกระเด็นอ๋อมันเก็บผีเสื้อมาเยอะมากนะตอนนี้ผีเสื้อ ออกมาจากนี่ไงไห่เมื่อกี้เราเห็นผีเสื้อโดนกักไว้สร้างไฟมาก็เหมือนเป็นอิสระแล้วดีใจด้วยพวกแกโดนออกจากการกักขังแล้วนะผมเย้บินไปทั่วเลย ไม่ก็อาจจะแบบว่าจับมาเลี้ยงอะไรเงี้ยแล้วก็เติบโตกลายเป็นแบบว่าลูกหลานผีเสื้ออะไรนี้ปะ กดโอเค กดเพื่อรี release a call เหรอกดตัวเองได้ กดรัวๆเหรอ กดค้างมาอ๋อกดค้างโอเค อ๋อเพื่อดูดพลังนี่ไงพลังผีเสื้อมากมายได้ท่าใหม่ไปปะ รวมร่างกับผีเสื้อเพื่อบินไปข้างบน บินไปเรื่อยๆบิน <laughs> บินเฉยๆเนี่ยนะโอเคไปข้างบนต่อไป มันแสบตายิ่งนัก แต่ย้ำอีกทีนึงเลยว่าเกมสวยงามนะผมทำได้ดีเลย เพียงแต่ว่าหลง <laughs> หลงเหลือเกินผมงงกับเกมมากเลยทีเดียวนะผม อะไรเนี่ยมันมีทางเหมือนกับไปเรื่อยๆนะผมว่าจะเป็นทางเชื่อมไป นี่จุดเริ่มเมื่อกี้ปะ มันก็ไม่เหมือนเดิมนะโอเค ไอตัวอยู่ปะ <laughs> ไม่น่าอยู่แล้วไอตัวเราหายไปไหนเราไม่รู้นะโอเคนี่แหละ มันแดงๆ จุดไฟตรงนี้ได้นะโอเค จุดให้หมดโอ้โหกองไฟมาคือมามาก <laughs> อลังการงานสร้าง ไฟกองใหญ่นะครับผมโอเค ได้อะไรไหมเนี่ยมัน ไอคอนมันขึ้น light tribute มันบวกได้มันก็บวกก็คือซื้อเพิ่มมา ความหมายของไอคอนบวกนี่คืออ๋อได้หนึ่งแต้มก็คือ ได้หนึ่งเนาะเมื่อกี้เพราะเมื่อกี้เดี๋ยวศูนย์เมื่อเราใช้ไปแล้วหนึ่งที มีทางเหมือนจะมีทาง warp เยอะมากนะผมว่านี่ก็นั่งได้ กลับบ้านไหมโอเค อันนี้เป็นจุด warp กลับบ้านเนาะมันจะมีทางเลือกอื่นนะก็คือ ไปต่อก็ได้ไปใหม่ก็ได้เนี่ยเดี๋ยวบ้านน่าจะเป็นที่เริ่มเราตอนไอตอนที่เจอไอโตะอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วนี่คืออะไรนี่ไปต่อเหรอ ไม่รู้อ่ะ <laughs> อันที่ไหนกันแน่ข้างหน้าไปต่อคือที่ไหนกันแน่ยังไม่รู้เลยอ่ะเดี๋ยวนะ นี่จะเป็นจุดปลอดภัยจุด save ตอนนี้หนมให้เรามาดูพวกนี้ก่อนได้โอเคเช็คก่อนนะหนมมันนี้มีคล้ายๆหินผลึกที่มีรูปแม่พิมพ์ดวงดาวไว้พิมพ์คุกกี้อะไรอย่างเงี้ยนะผม น่าอร่อยเชียหิวข้าวแล้ว <laughs> นั่งเฉยกับสายลมอุ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ ไม่เพิ่งมาตอนเรานั่งกันนานโอเคให้ review เกมอ๋องงอยู่แกแก review ตอนนี้ไม่ได้แก <laughs> อ๋อเป็นอ๋อจุดให้ดาวให้ดาวกี่ดาวฮะอ๋อ อัจฉริยะ ให้ดาวมันขึ้นมาเยอะๆโอเคดาวคาดก็ให้ห้าดาวหกดาวอุ้ย อะไรวะเนี่ย <laughs> ให้ให้คะแนนเกมเนี่ย ถ้าทางนั้นจะเป็นทางต่อแน่ๆผมว่าไอ้ตรงตรงช่องวิหารนะแต่ว่า บ้านนี่คือตรงไหนก่อนให้ให้ให้ชัวร์ว่าเราเรารู้จุดจากบ้านตัวเองกันนะผม อ่ะนั่งกลับบ้านนะโอเค ไป กลับบ้านดีกว่าอันนี้มีออร่าขึ้นมาครับน่าจะรอให้ชัวร์ถ้า loading ครบก็น่าจะว่า warp เนี่ยโอเค อู้ โอ้ นี่คือบ้านเราสินะเนี่ย ตรงไหนวะเนี่ยอ้าว เอาบ้านก็คือตรงที่นี่ก็คือบ้าน เอ๊ะ <laughs> ก็คือที่เมื่อกี้อยู่เอ๊ะ แล้วเรากลับมาตรงนี้ใหม่ในเมื่อเราอยู่ตรงบ้านอยู่แล้วแล้วเรากลับบ้านทำไมวะเนี่ย <laughs> เอ๊ะแปลกๆเอาเดี๋ยววันนั้นก็ไปงั้นไปต่อเหรอ ใช่ไหม ไม่มีอย่างอื่นแล้วปะวะ <laughs> เออโอเคบินไปบินลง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 บินดีๆบินดีๆบินดีๆขึ้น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  มันโอ้โหบรรยากาศมันหมู่เมฆที่เป็นป่าเดี๋ยวนะมันผมไม่เห็นอะไรเลย <laughs> เดี๋ยวมุมกล้องทุเรศมากเลยเดี๋ยวนะคือมันหมุนกลับไงเนี่ยมันไม่ยอมเดินกลับอะแก โอ้เดี๋ยวนะผม <laughs> ตีลังกา คือผมจะพาไปโอเคให้มันไปซ้ายเออเข้าป่าเออเนี่ยเออ มันดันผมว่าไปไหนไม่รู้เมื่อกี้นะผมงงงงมากอ่ะบินไปบินไป มีไม่เหมือนมีขึ้นมาไอคอนว่าอ๋อมีท่าโบกมือเหรอโบกทำไมวะตอนนี้โบกทำไมเดี๋ยวมีรูปกดเหมือนจะหนาวด้วยวะมีท่าอีกอันที่ผมไม่ได้คือท่าเหมือนจะหนาวแต่คือทำไมมันต้องบินสูงขนาดนี้ <laughs> มันบินต่ำๆไม่ได้เหรอผมพยายามกดลงเนี่ยลงโอเคลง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  โอเค เออได้ลงกว่านี้ลงกว่านี้ <laughs> ลงกว่านี้โอเค พอได้มั้งคิดว่าพอได้แต่ไม่อยากบินผมไม่อยากบินเกมนี้เลยเนี่ยมันรู้สึกบินยากมากเลย ยากโคตรเหนื่อยด้วย <laughs> ผมเหนื่อยแล้ว โอเคเป็นเกมที่เล่นแค่ชั่วโมงเดียวก็เหนื่อยนะผมไม่คิดว่าจะเหนื่อยขนาดนี้ เกมมันใช้สมองเยอะกว่าที่คิด <laughs> โอเค ถ้าเกิดผมเล่นไม่ดีขออภัยด้วยนะผมงงนิดหน่อยมีนกอีกแล้วเนี่ย นกนกมีอะไรนกจะบินให้เราบินชนนี่ไหมเนี่ยส่งไปไหนไหม มีจุดไฟตรงนี้อ่ะต่อไฟแกอย่าแย่งที่เราแก โอเค ประตูไปสู่ที่ที่แห่งใหม่นะผมที่ไหนไม่รู้ <laughs> เราไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน เหมือนเหมือนทั่วประเทศแต่ประเทศผมว่านะผมเอกลักษณ์มันคล้ายๆประเทศนี่ก็เหมือนประเทศจีนนะอย่าง ไม่รู้ว่ะป่าแปลกๆอะป่าไผ่อาจจะญี่ปุ่นก็ได้เสามันก็ ไททันนี่นะ <laughs> ที่ไหนเนี่ยโอ้อะไรวะ โอ้แอปเปิลเหรอ หรือพวกไอ้เรือเหรอเรือกระดาษปะ มุมกล้องมันทุเรศมากเลยผมไม่เห็น <laughs> มุมกล้องมันไม่เห็นมันไม่มันมันมัน มันให้เราเห็นนิดเดียว โอเคเรือจริงด้วยเรือกระดาษจริงด้วยนะโอเค คืออะไรอ่ะ กดดูได้ข้อความอ๋อข้อความส่งข้อความ เหมือนกับที่เราส่งเมื่อกี้เนี่ยเนาะจ่ายตังค์ส่งไปนะโอเค อ่านไม่ออกญี่ปุ่น <laughs> หรือหมายความว่าที่นี่ญี่ปุ่นนะเนี่ย โอเคแต่เมื่อกี้เนี่ยนะอ๋อเรากดไลค์ได้เนาะคือเมื่อกี้ถ้าเกิดเรากดที่ตัว เรือเมื่อกี้แล้วก็กดข้างบนจะมีนี่ไงกดหัวใจได้อืมกระบาดได้ปิดซ่อนโน้ตอ๋อ ก็คือแบนได้หรือไม่ก็รายงานข้อความไม่ดีได้เขาคนเขียนจริงนะผมว่า อะไรวะเนี่ยมีคำใบ้อะไรผมว่าน่าจะเป็นพวก ปริศนาที่นี่แล้วไปหัวผมหายไหน <laughs> ผมหายไปแล้วผมผมหัวล้านน่ะ <laughs> ทำอะไรวะ ไม่อยู่เหมือนกันโอ้เอาหัวกลับมาแล้วโอเคเอาบั๊กเฉย แล้วนี่มันคืออะไรเนี่ยมันมีแสงเยอะเลยอ่ะ ผมดูซับแสงตรงนี้ไหมมีแสงแล้วก็มีแสงแล้วก็มีแสงมีอ๋อมีพลังมาได้เนี่ย Go Spell Glow for ให้เรืองแสงสิบนาทีเหรออาจจะเป็นตัวให้เห็นนั่นปะ เห็นไฟอันนี้หนอมกดค้างเด ก็ไม่ช่วยในการดูดซับแสงนะสิ มาเจอถ้ำนี้แล้วแต่ทำอะไรไม่ได้โอ้ฝนตกเหรอ วู้ โอ้เดี๋ยวนะมีแสงแสงนี่ไงมีเหมือนจะมีตัว ใครสักคนตรงนี้หนอมกำลังเศร้าๆอยู่นะโอเค เธอเป็นไรเนี่ยให้เราช่วยเหลือเหมือนเดิมได้ไหมความจำต้องกลับมาเอา หลอดหัวใจให้ผม โอเคตามแสงไป เป็นผู้คนที่โหยหาประตูนะผมลุงกับป้าอีกแล้วเนี่ย ข้างหน้าจะมีอะไรต่อไป โปรดติดตาม <laughs> ได้ในทางข้างหน้า เราจะใส่ไปเรื่อยๆแล้วก็เดินหน้าต่อไป ดูอนาคตอันใกล้ จอแล้วมันเป็นไปไม่ได้เลยอ๋อนี่ข้างบนอ๋อต้องร้อยไฟไปถึงข้างบนอ๋อ ถึงไปต่อข้างหน้าโอ้แปลกมากข้างหน้าคือกันแน่ ไม่รู้เหมือนกันรอติดตาม โอกาสหน้า ก็คือต้องต้องเหยียบปะ อ๋อเนี่ยถ้าเกิดอยู่บนบนตัวมันมันจะมันจะลอยให้เราโอเคอ๋อ ให้เราไม่ร่วงอะไรอย่างนี้ ง่ายๆคือไปได้แหละผมว่าเนาะ เออเดี๋ยวมันร่วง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